การเดินที่มากกว่าการเดินยังไงไปดู
สวัสดีครับ ผมลุงสมชายครับอำเภอมวกเหล็กครับ ผมเดินเข้าบ้านแล้วไปเจอ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง กระเบื้องเลื่อนๆนี่ทำให้สัตว์ต่างๆมีปัญหามาแล้วครับ อย่างงูอย่างตุ๊กแกเนี่ยเจอพื้นกระเบื้องเลื่อนๆนี่ไปไม่เป็นเลยครับ ลื่นไปลื่นมาหมดสภาพเอ้ยสภาพ แต่ไม่ใช่ผมครับ เอาพี่เป็นใคร พี่ชื่อขาบครับ หรือตะขาบนั่นเอง ไอ้พวกงูพวกตุ๊กแกมันกระจอกมันไม่มีขาหรือมีอย่างมากก็แค่สี่ขา แต่พี่น่ะขาเยอะแยะ ไม่มีทางเลื่อนอยู่แล้ว ธรรมชาตินะก็ออกแบบมาให้พี่ไม่มีทางเลื่อนนี่เป็นไง เดินเข้าบ้านเขามาแล้ว เจอกระเบื้องเลื่อนว้ายไม่เป็นเลยว้ายโอ้ยไอ้กระเบื้องเลื่อนๆนี่มันร้ายกาจจริงๆเลย ขนาดตะขาบอย่างเรานี่ขาเยอะแยะยังไปไม่เป็นเลยวายโอ้โห แต่ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เจ้าของบ้านเขามีเคล็ดลับในการปราบตะขาบไปดู
เขาบอกว่าถ้าเห็นตะขาบให้ร้องช้างมา
อ๋อเคล็ดลับของแกก็คือ ถ้าเห็นตะขาบเดินเข้ามาในบ้านนะ ให้ร้องช้างมา แล้วตะขาบจะหยุดโอ้โหพี่ ขนาดมันเจอกระเบื้องเนี่ยมันยังซอยยิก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 เลยร้องช้างมาเนี่ยมันจะไปหยุดได้ยังไง
ช้างมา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 แล้วช้างมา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 
เฮ้ย
อ้าวนิ่งเลย
เฮ้ย เฮ้ยนิ่งจริงๆอ่ะ เฮ้ย เป็นยังไงไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ ดูสิครับ ตะขาบเดินซอยยิกๆมานานมากเลย พอแกพูดช้างมา หยุดเลยอ่ะ โอ้โห
ช้างมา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 แล้วช้างมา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  อ้าวนิ่งเลย
ดู หยุดนิ่งเลย อุ้ยเหลือเชื่อจริงๆครับ แต่ขอออกตัวก่อนนะครับว่ามันไม่แน่นะครับ ตะขาบเนี่ยมันอาจจะเลื่อนๆๆๆแล้วมันก็เลยเมื่อยอ่ะ เพราะว่าซอยมานานแล้วหรืออาจจะมาหยุดเพราะว่าแกตะโกนว่าช้างมาจริงๆก็ได้
ช้างมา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 แล้วช้างมา ช้างมาช้างมาช้างมา อ้าวนิ่งเลย
แต่ยังไงยังไงมันก็น่าแปลกอยู่ดีล่ะครับ แปลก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 อ่ะ
ช้างมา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 แล้วช้างมาช้างมา ช้างมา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 แล้วช้างมาช้างมา
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ตะขาบตัวใหญ่มากเลยครับเคยได้ยินว่าถ้าเจอตะขาบให้ตะโกนว่าช้างมาช้างมาแล้วมันจะหยุดผมก็ทำดูทำแล้วมันหยุดจริงครับไม่รู้ว่ามันหยุดเพราะกลัวหรืออะไรผลสุดท้ายผมก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ
ซอยขายิกขนาดนี้กลับไปบ้านคืนนี้ปวดขาแย่
ขอขอบคุณคุณสมชายจังหวัดสระบุรี เรื่องตะขาบลื่นพื้นกระเบื้อง